ก็ วันนี้ครับเป็นเกมที่ยากนะครับ เพราะแบงคอกก็ต้องการชัยชนะนะครับ เพื่อจะบี้จ่าฝูงนะครับ แต่ผมมั่นใจครับว่าราชบุรีก็ต้องเต็มที่แน่นอนครับ ราชบุรีมิตรผล FC
ราชบุรีมิตรผลเอฟซี ผมบอกแล้วแต่เมื่อวานสองทีมเนี้ยไม่ต่าง ต่างอย่างเดียววันนี้ใครอยากมากกว่ากัน ใครต้องการมากกว่ากัน ใครชนะ tackle มากกว่า ใครวิ่งมากกว่ากัน Let's go!
เป็นเพราะฉันมันดีไม่พอหรือไง ทำไมฉันต้องโดนตัดสิน ว่าเลวร้ายความรักที่เคยให้ใคร ทุกครั้งจึงพังทลาย ทำไมฟ้าต้องมาทารุณหัวใจ ทำไมรักต้องคอยโบยบินหนีฉันไปรำร้องอ้อนวอนเท่าไร แต่มันก็ไม่มีความหมายหัวใจฉันนั้นโดนคำสาปรักใครสุดท้ายก็ได้แต่ทรมาน ไม่อาจต้านทานความเดียวได้เวทมนต์จะทำให้คำสาปหายไปจะพบเมื่อไรมีไหมสักคน ช่วยให้หลุดพ้นฝันร้ายสักที โดนความเหงาเข้ามากัดกินหัวใจ โดนความหวังลมหลอกล้อนจนเกือบตายรำร้องอ้อนวอนเท่าไร แต่มันก็ไม่มีความหมายหัวใจฉันมันโดนคำสาปรักใครสุดท้ายก็ได้แต่ทรมาน ไม่อาจต้านทานความเดียวได้เวทมนต์จะทำให้คำสาปหายไปจะพบเมื่อไรมีไหมสักคน ช่วยให้หลุดพ้นฝันร้ายสักที หัวใจฉันโดนคำสาปรักใครสุดท้ายก็ได้แต่ทรมาน ไม่อาจต้านทานความเดียวดายเวทมนต์ที่ทำให้คำสาปหายไปจะพบเมื่อไรมีไหมสักคน ช่วยให้หลุดพ้นฝันร้ายสักที